ได้ละตัวหนึ่ง นี่ ยิงเมืองงานี่โลดนี่ ตกใส่ทางนาเลย เจียกผ่านพอดีนกกระแซวเข้ามา สามตัวยิงเอาตัวหนึ่งพอให้บ่พิมพ์ได้ปีง
Pernah siapa eh pra ovia bani chin ma. Tanpa aja belum itu mi try.
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามเช้าๆมื้อนี้บ่ Hieng ไปลัดอยู่กกกระบกคือเก่า มาแต่เช้าๆขี่เรือข้ามไปคือเก่า ให้เบาบุเพิ่นไปส่ง เพราะว่าคันทางเว้นมันยาก ติดตามเบิ่งมื้อนี้ว่ามันยังสิเข้าหรือบ่ เบิ่งสภาพอันฝนฟ้าอากาศนี่ฝนค่อนข้างอยากตกนั่นใด ยิบยับยิบยับอยู่หน่อยหนึ่ง ไปแต่ช่วงเช้าๆ ก็หอกเข้ามาสามโตเลย ตัวทมิดยิงบ่ทัน ตัวที่สองยิงสองบาทบ่แตก ตัวที่สามยิงบังสูงๆนะ ตกว่าหันไปนำหาบ่เห็นซ้ำ ข้างเมืองนั้นน่ะเบิดเลยกระบอกนะผ่านเที่ยวกินตลอด ได้ละตัวหนึ่ง นี่ ยิงเมืองงานี่โลดนี่ ตกใส่ทางนาเลย เมื่อวานนี้คือกัน เมื่อวานนี้อยู่ในเงานั่นโลด ยิงซึ่งเลยมันตกมาติดกับหัวนี่คือกัน นั่งอยู่ในนี้ตกในนี้โลด บ่ทันตายครับ ตอนเมื่อกี้นี้หันสิได้ จนอันสินำหาอีก ยิงสี่บาทออกเข้ามาสี่โต หาก็ได้ตัวเดียว ถ่ายอีกหน่อยหนึ่ง เห็นมันตกแถวๆนี้แหละ ตกปุ๊บแล้วก็แล่นไปหาปั๊บเลยได้หากบ่เห็น ไปไวอะไร จักมันแล่นไปทางพุ่นหรือมันขึ้นต้นไม้คืน เสียดาย แนมหาทางนี้ก็บ่เห็นซ้ำ ทุกคนสังเกตเบิ่งนี่นะ คิดว่ายังเคลียร์นี่ มีแต่ผ่านเลย แม่นเบิดมันขวัดเท่านี้นะ โอ้เสียดายกระหอกนี่ จักไปอยู่วังใดวะนี่ บ่ว่าดอกมันสิเข้าหูนี่ ห้อยพานนี่นะ วังนี้นะจนบ่อยากมีซ้ำมากระบุกนะ นี่ ห้อยไม้หล่น อ๋อน่าสิแม่นเมื่อคืนนี่หล่น หอยมันนะท่านี้นี่ โพนเข้ามาจากโมง ตัวนี้หอยเก่าตัวนี้ มื้ออื่น มื้ออื่นกับตอนแลงบ่เดินว่าเพิ่นสิมาลัดเบิ่ง นี่นะหอยมันนะ นี่ นี่ ถือว่ามันเข้ามาดุๆเลยทางนี้นะ คัดห่างนี่คันว่าพวก นายพรานใหญ่นี่เขาคัดห่างเอานะ นำหากระหอกบ่เห็นแล้วบัดนี้ ปกตินี่คันมันแล่นเราก็ได้ยินอยู่มันแล่นไปทางใด นี่แหละเงียบไปเลย ยิงวังนั้นนะ ตกปุ๊บ ก็สิแม่นประมาณนี้ แต่บ่เห็นอยู่พุ่นพุ่น แล้วก็แล่นเลยมันแล่นลงมาเลย ยังบ่เห็นอยู่เสียดาย มื้อนั้นแบบนี้แหละมันยิงถูก บ่เห็นเห็นตัวเก่าบัดไปนำหลังก็เห็นอีกเห็นตกสองอันซ้อนสองตัวซ้อนเลย มันสิมีแบบ มันหลีตามใบไม้ตามใบตอกใบหยังก็บ่รู้คือกัน ยิงแบบนี้น่าเสียดาย แบบหาบ่ได้กินมันนะ ไปหาทางใดก็บ่เห็นสุดความสามารถเลยเลาะไปทางนั้น จักไปทางใดต่อ เอ้า เลาะไปทางบนมันนี่ เลาะมือเลย คันคอยอยู่นี่มันก็ค่อยเข้ามาอีกกลางเว้นมันก็เข้าได้ ก็หอกินกระบุกนี่ อืม ทางห้อยเข้าห้อยออกนี่ อ๋อ ห้อยเก่าก็มีห้อยใหม่ก็มีห้อยน้อยก็มีห้อยใหญ่ก็มี น่าจะประมาณสองสามโตพุ่นแหละ นี่นะเมื่อเช้าในรถอันนี้ ตัวนี้ห้อยเก่าตัวนี้ เบิ่งกว่าตัวนี้ ผ่านลูกน้อยนี่ ป๋อ หอยมันนะ เมื่อเช้าในรถไอ้ เจียกผ่านพอดีนกกระแซวเข้ามา สามตัวยิงเอาตัวหนึ่งพอให้บ่พิมพ์ได้ปีง ยังคาอยู่ มีแต่นกน้อย เฮ็ดลิ้นจือ พอแต่นกน้อย แล้วบ่ยิงเอา กี่นกกระแซวก็ว่าบ่อยากยิงแหละ แต่ว่ามันเข้ามาจ่อๆสามตัว เลยยิงเอาซะ พอบ่พิมพ์ได้ปีง กลับไปหาทีมงานก่อน เป็นน้ำคำน้ำออกบ่อนี่ จุดกำเนิดของน้ำ ไหลไปห้วยใหญ่เลย โอ้ ย่างมาสอดพี่ อันนี้คือเส้นทางไปน้ำตกนะ ปีกายนี่เคยไปน้ำตกปีนี้บ่ทันได้ไป พอจะเฮ็ดหยังนี่ ก่อไปทางนอกนี่ สองดอก นี่ ทางนี้แม่นหมดเลยแม่นอันเดียวกันเฮ็ดอันเดียวกันหนึ่ง สองสามสี่ห้าดอกเท่านี้ เจ็ดดอกกับอยู่หันอยู่หันสองดอก มีแต่เห็ดบ่เคยกิน ยามนี้ยามช่วงหน่อไม้นี่ ทางใดก็มีแต่หน่อไม้นี่นะ นี่พี่น้องนี่ ป๊าดหน่อไม้นี่นะ นี่ซองยอดรถนี่ นี่ซองยอด นี่ยอดหนึ่งนี่ หน่อหนึ่งนี่ป๊าดมีแต่หน่องามนี่ บางทีมื้ออื่นมื้ออื่นหรือมื้อหื้อคันได้มื้อบ้านนี่ หาเอาหน่อไม้นี่แหละมือวะ พวกจังนั้นแม่นเบิดนะ ก่อนหน่อไม้หน่อไม้บงหน่อไม้ยังมีเบิด มีแต่หน่อไม้เลย พอเป็นช่วงฤดูหน่อไม้ หน่อไม้ยังก็มีนี่ทีนี้มีแต่หน่อไม้ หากินทางบกนี่บ่ค่อยเก่งปานใด แต่ก็พอได้แก้ไข คือแบบนี้แหละ หาเมื่อวานนี้ได้ตัวหนึง มื้อนี้ได้สองโตวได้ทั้งนกทั้งกระหอก ผู้บนพักเฮา เขียวๆทางหน้า อันนี้คือทางเขาเจ้าอัน เฮ็ดไม้ เฮ็ดไม้เฮือนซานนั่นแหละเขาเจ้าแก้ใช้รถจักร ช่วงฤดูแล้งฤดูฝนนี่ก็ค่อนข้างจะยากแน่ เพราะว่ามันมีน้ำมีห้วย ตอนนี้กลับมาฮอดบนพักแล้วว่าสิอาบน้ำพักผ่อนก่อนหน่อยหนึ่งให้มันเย็นๆก่อนจังอาบ กินนี่ลงมาแต่ภูนั่นฮ้อนกระโตนะ
สวัสดี
กินยังมื้อนี้บ่พิมพ์ กินปลาแล้วกินกระหอกแล้วกินนก
กิน กิน กินปลา
กินปลาบ่ ปลาสุกแล้วเนาะกินปลาแล้วผู้ปลาปลาปิ้ง นะฮะก็ปิ้งปลาไว้ นี่จักปิ้งนะนี่นะ
สี่
ห้าปิ้งผู้ ผู้แมงวันก็ ทางปลาถึกมองทางปลาบ่ Hieng พันแน่นี่นะ พันเมื่อคืนนี้พันไว้พันไว้ปรากฏถึกเบ็ด กันมา
สบายดี
สบายดี
ในพานใหญ่บ่ทันมาเลย ถ้าน้ำมืดฝน นี่ก็บ้าวโบะนี่
สบายดี
บ้าวโบะแฟนเก่าชาวแปงยังไปยังไปยังไปหาอยู่ว่าชาวแปงนี่หรือเศร้าแล้วเศร้าเลย เดี๋ยวนี้ไปหาลินทางไหนเดี๋ยวนี้
นาลง
นาลงอีกโอ้ตอนนั้นนากองยับลงมายับลงมาจนหน่อยหาลิน ผู้สาวในบ้านเองแล้วจนหน่อยนี่ สาวหงอยู่บ้านเฮางามเจ้าเจ้าคือบ่ลมเอา
พี่น้อง
งามบ่แม่นพี่น้องที่บ่
เอาได้ที่
งามในสาวหงนั่น มื้อนั้นนั่นไปซ่อนปลานำกันโอ้งามนี่แต่เราอายกองสิได้เราอายกองอายอายกองหน่อยนึง กับเจ้าพอดีเลยคนสูงส่ำกัน เอาบ่เอาสิลมให้อยู่ดอก เอาบ่บ่เอาเป็นหยังบ่เอา ย่านเขาบ่มักบ่เออ ดิ ได้ก็หอกกับนกพอให้บ่พิมพ์ได้ปิ้ง
สบายพอ
ตั้งแต่มื้อเช้านี้นะ บ่ฮู้ว่าเป็นพวกปลาเพียพวกปลาขาวพวกนี้หรือว่าปลาสะโด ขึ้นมาตลอดเลยวังนั้นประมาณสี่เทื่อ วังนี้นี่แห้งหลายเทื่อเลยแต่แต่เช้าๆตุ่มตุ่มขึ้นนั่นนะ เพราะว่าสิถ่ายผัด มันจับกองบ่ทันตอนมันขึ้นนะ จะเป็นปลาหยัง เมื่อกี้นี้ฝนตกน้ำมืดครึมแต่ตอนนี้เช้าแล้ว
เติม
นายพันใหญ่มาหอดแล้วได้ยังนายพันใหญ่
ได้แต่กระหอกกับกระแต
ได้หอกกับกระแต ได้คนละสองแต้มเนาะเมื่อวานนี้ได้คนละหนึ่งแต้ม
อืม
นี่ก็หอกของโบ Hieng ก็คั่วเรียบร้อย บบุกำลังคั่วกระแต
มาก็หอขุด โอ้ยยัง
Rahan tu lah
ยังบ่เตย
ผลงานเช้านี้ได้ ผูกปลาขึ้นอีก ได้รวมๆก็ได้กระหอกสองตัวกระแตตัวหนึ่งนกตัวหนึ่ง
สี่
แล้วก็ ปลา
อ่าเอานะ
แล้วก็สิแกง
แกงแล้วกินกับข้าวบ่
บ่ว่าสุมแสงมันขึ้นก่อน ผูกปลาไป
โลกแรก นี่สำหรับนี้จันมาอากีดอก วันนี้ชนะเอปราเวียวันนี้ขึ้นมา
เอ็ดประมากับแม่เจ้าละฮะ
เอ้ยก็คือยังอืม
เออ ปราเดชดาวได้วันนี้
เอ้ยเอ้ยกระเป๋าบ่บ่ไว้ อันนี้นะมันเดียว โอ้
เป็นธรรมดา
ขายจะไหมกี่กิโล
ตากองนี่เริ่มสิเป็นบ้าแล้วตากอง เด้อนั่งเด้อจึกจึก ไอ้โจรากอง เอากีแต่แม่กันยังไง
เจอกล่องจีนเนาะ
จ้ะ
นี่ฉันมา
ตอนนี้กำลังเฮ็ดกินบ่ฮู้ว่าจักโมงแล้ว ปรากฏเพิ่นเฮ็ดซอยจ้ำเลย แล้วก็แกงกระหอกกับนก
มานี่มาเอียงแก้มมา
ปลานี่มันสุกแล้ว
ไอ้สิหอมแก้ม
ส่วนตัวนี้นะกระหอกก็ปิ้งไว้ยังกินบ่เบิด
นี่
แบบเก่าแบบเมื่อวานนี้คือกันแหละ เฮาคั่วให้มันสุกจึงเติมน้ำใส่ แต่เมื่อวานนี้มินเนาะหวายสองหน่อมื้อนี้บ่ได้บ่เหี่ยงบ่ได้ตัดมาเห็นชีหน่อ โอ้หอมมันป้าปลาขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
จำปาเจ้าบนแบบก็ไม่ไกล น้องที่ที่เข้ามา
Lu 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 tiar lia lu.
ถ้วยเอามาแต่สอง ใบ
Lo tụi mẹ phụ sa sa lu qua.
แต่เด้เมียโตก็เมียคน
อันนี้ปิ้งเตี้ยวปิ้งก้า
แกงกระหอก ปิ้งปลา ซอยจ้ำไผกินดิบได้ก็กิน
ซอยจุ
ซอยจุหรือซอยจ้ำ
ซอยจำซอยจุซอยลุ ซอยลัง
อัน
โอ้
อ้าวแล้วแล้ววันนี้ แกงกระหอกแกงนก
เอา
ปิ้งปลาปลาขาวปลากด
เอามาเออมันเปิดมันกลม
ซอยจ้ำ กินข้าวสวยมันจึงแซ่บ ก็บ่เสิร์ฟบันไดดอกประมาณสิบโมงนี่ฮอดบ่สิบโมง
ฮอด
ประมาณนั้นแหละลม
มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินโดยนำกัน
อืม ลมแห้งดีแต่พี่น้อง
โดยกินโดย
เอาแม่ไปให้เจ้าถิ่น
มามาจะโดยนำกันนี่
ดาบให้เจ้าถิ่นบ่ดู
ให้ไอเรียนให้ละ
โอเคให้แล้วแล้ว
ให้ละเมื่อวานนี่
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเช้านำกัน
มาเด้อพี่น้อง
<laughs>
กินปลาปิ้ง
ปลาปิ้งบ่ คือบ่กินกระหอกนี่ อืม
ผักแคบ
ขึ้นขึ้น แม่กินแม่ตัวร้อนนี่นะหางสายเขาเรียนมันตะลัง
สมใจแหละ จะกินสัตว์บกก็จะกินอะไรแบบนี้ สมก็สมได้ใจ อืม
จะโดยเด้อจะโดยเด้อ จะโดยแซ่บ
พักงำไป การนับเ
กินละลายเลยพิมพ์เด้อ
โดยแบบ
Ừ, chưa nhẹ chưa phải chưa cha đồ
อืม
มันรับในใจของ
Chưa chưa nhẹ ừ.
สดน้ำนี่ มันนัวมีน้ำปลาแดกน้ำ อืม
อืม ขึ้นมาก็จังไม่ได้จะนะ อืม
บ่พิมพ์จันมาน้องดามื้อนี้อารมณ์ดีเป็นพิเศษมื้อนี้ เมาซ่าบ่จักกินชาแต่เช้า
แม่นว่าอยู่เนาะ ให้ได้ใส่ไอ้ Hieng
ชาส้มต้มน้ำแต่บ่แม่นชาใส่อาหารบ่แม่น
บาดายอาจารย์อาจารย์
เออ ในปานะปาเป็นต้นเตียเด้อหำกะตะมินต้นกะเดียมินต้นกะต้นเตียเด้อเมื่อใดปะกะตะมิน
ที่อยู่ตัวดอกดูดู ดะ
เริ่มต้นเตียกันนะ
ตอนนี้ความเนี่ยกว่าตังโลกเนี่ยอลิจันมาให้ดีกันเลย กระไรมันมันก็ตะมิน
เวลาแล้วก็
เวลา
เนาะ
เวลา
เวลา
อืม
เวลาก็ไม่มาเรื่องก่อน
ไหน
เจ้
มีเวลา
เวลาเวลามันมันยอกอายุอัน
เวลากองเบิดเตีย
อืม เวลากันมาเท่ากันมาถึงบุญ
โอ้ย เออเดี๋ยว บางทีอะชับจำปาเวลาเวลาเราจับ เออเอ้มัน
ที่มึงกันเอาก็จะจะไปอยู่นอกก็มันไป
เป็นจำปา
อ้าว เวลานี่ชรีชรีก็ก็ตะกี้นี่มันขลังเลยนะ
อืม
ก่อนก็ชัดดิ่งเนี่ยก็ก็ปืนจานมันนี่มูก็กี่ก่อนพอลุกก็ก็ปืนเนาะ
มันเบิร์น
กินข้าวอิ่มเรียบร้อย ลองมาเปลี่ยนบรรยากาศเพราะว่าช่วงหลังๆนี่แม่นเฮามีแต่หาปลาแถวเกียงลีน สาเหตุที่บ่อยากมาพี่ก็ มันลมคือให้เห็นเมื่อวานนี้แหละลมแฮงอหลีรอถ้าว่าเฮือน้อยนี่อยากว่าเอาบ่อยู่แหละ ขนาดเฮือพวกเฮือจองเฮือโยมมันนี่นะ ก็ยังบ่อยากอยู่มันอยาก มันอยากปีนมันจะความโลดนั่นนะ เห็นหลายๆคนบอกว่าเสื้อชูชีพให้ซื้อเสื้อชูชีพพอได้ใส่แก่ให้บ่พิมพ์มันนะ บ่พิมพ์ลอยน้ำบ่ได้ แต่บ่ Hieng คิดว่า ใหญ่ส่ำใดก็เอาบ่อยู่ดอกถ้าว่าลมคือเมื่อวานนี้นะเฮือน้อยก็ยังบ่อยากอยู่นะมันอยากขวมมันจะหยังแหละ นี่แหละสาเหตุที่พวกเฮาอันบ่ได้มาพีดนแล้ว ตั้งแต่น้ำขึ้นนี่ลมมันก็แฮงขึ้นทุกมื้อ เมื่อมื้ออื่นนี่ก็ยังขี้งออยู่ ตอนนี้สี่คนพากันไปหาอยู่หากินต่อเลย ส่วนเฮาก็พักผ่อนก่อน เดี๋ยวจะหน่อยจึงไปหากิน ตอนนี้ก็ลมแห้งๆนี่
นางกระตะอาการในตะ
ม่วนว่าพักผ่อนนี่
มวน
พากันนอนพักผ่อนอยู่นายพรานกันนอนพักผ่อน ฟังเพลงเซ้ย นี่คือบนอยู่บนนอนของชุมเฮานี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเปมีแต่หกอันแต่ว่าคนเจ็ดคนบ่เดือนเพิ่นนอน นอนลุ่มเมื่อคืนนี้
เยี่ยมค่ะ
เพิ่นนอนนี่คืนนี้
ว่าเจ้
นี่ฉันมาก็มาแล้วแต่หากินนี่น้องดาได้ลายบ่
สิบเก้าตัว
โอ้ได้ลายแท้บ่บ่บ่เดือนก็มาแล้วบัดนี้กินนี่พานไปใส่หมองปาดพี่น้องนี่มองน้องดาคุมเลยนี่นะมีแต่ปลาไหลไก่กับปลาอย่างไหนนี่นะบอลบ่ Hieng เห็นเมื่อคืนนี่แหละเขาจะเอาไปใส่นี่กลางเว้นก็ยังถึกเดี๋ยวพอปลาห่วยมันเอาง่ายนะอันนี้ขนาดผู้หญิงใส่คันผู้ชายใส่บ่พิมพ์ใส่แห้งสิได้หลายกว่านี้
ไม่เจอ
เฮ็ดแห้งไว้ก็ได้ปิ้งไว้ก็ได้มากินอยู่บ้าน
เรียนเวลา
อืมเสียดายบ่นั้นบ่ Hieng ไปหาลัดเช้าลัดแลงเมื่อวานนี้ก็มื้อเช้านี้นะชาวบ้านละบ่อนำเขาเจ้าเอาเหือเอามานะไปไล่ผ่านนั่น
Kilan lek nyepan lak.
มาไป
แล้วแล้วบัดนี้เขาไปเมืองใหม่ตอนแรงนี่เขาจะไปไล่แล้วเขาจะเอามาเอาหยังไปผ่านมันก็ปุบมันแหละถึงเฮาบ่ได้ผ่านแต่เฮาก็มีหวังในมีหวังว่าจะได้ต้องได้พอมันพอเห็นหอยมันนะหอยเก่าหอยใหม่แล้วก็เห็นหอยหอยอันแบบลูกพานน้อยนะมื้อนี้สะสมผลงานของแต่ละคนนี่ก็ถือว่าพอใช้ได้เลยได้ทั้งสัตว์บกและก็ได้ทั้งสัตว์น้ำ
ไอ้ตามไหม
นอนพักผ่อนเมื่อกี้นี้ทีมงานเฮาไปหากินไปหาใส่หมองมองน้อยเพราะว่าบ่เดือนเพิ่นซื้อมองน้อยเมื่อวานนี้นะน้องดาก็ซื้อมองน้อยมองน้อยมองโปนี่เฮาใส่เท่าใดก็จะได้ปลาไวนะได้มันมันแบบมองน้อยนะมันจะถึกไวโลดใส่ปลาแถวนี้นี่ก็ยังถึกพวกปลานี่เดี๋ยวนี้มันออกกินแบบพวกเศษพวกอิหยังแถวแถวแคมแถวฟังนี่เอาพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนก่อนอื่นหมดก็ขอขอบใจทุกคนที่กดไลค์กดแชร์และก็ให้กำลังใจบ่ Hieng มาตลอดถ้าไปติดตามใน อี พี ต่อไปพี่น้องเอ้ยบาย